สวัสดีค่ะ Happy New Year ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะช่วยมาทำโรลเค้กแบบน่ารักน่ารักนะคะ นั่นคือ โรลเค้กส้มนั่นเองนะคะ มองอย่างนี้อาจจะไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะหยิบให้ดู แน่ น่ากินมากทุกคนก็คือใส่ส้มลงไปทั้งลูกเลยนะคะ เป็นขนมที่แบบต้อนรับปีใหม่ได้อย่างดีเลยนะคะ น่ารักด้วยอร่อยด้วยหอมด้วยนะคะ ชิมเลยละกันนะคะ ขออนุญาตชิมชิ้น <laughs> ตรงหัวที่ตัดออกมาแล้วกันนะคะ กัดเข้าไปพร้อมๆกันค่ะ หอม อร่อย แล้วส้มก็จะแบบ มีความเปรี้ยวหวานนะ ถ้าเราเลือกส้มแบบ ส้มที่แบบเปรี้ยวหวานหน่อยนะคะ จะมีความเปรี้ยวหวานอร่อยอ่ะ กินโดยตรงส้มนะ ฉ่ำมาก อร่อย ป่ะ ก่อนจะไปทำนะคะ กด Subscribe กันนะ กดกระดิ่งด้วยนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย มาทำเค้กกันนะคะ วันนี้เราจะทำชิฟฟ่อนแหละ แต่ว่า มันจะวิธีแปลกนิดนึงนะคะ วิธีแบบนี้เนี่ย นิยมทำใน ญี่ปุ่นฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสทำชิฟฟ่อนก็จะทำขั้นตอนแบบนี้ จะไม่เหมือนบ้านเราที่แบบผสมส่วนของไข่แดง ผสมส่วนของไข่ขาว แล้วก็ค่อยมาโฟลเข้ากันนะคะ จะเป็นการตีเมอแรงแล้วค่อยใส่ ของต่างๆเข้าไปในเมอแรงนะคะ ไข่ขาวนะคะ ใส่โถตีไม่เปียกไม่มันไม่เลอะนะคะ ไม่มีส่วนผสมของไข่แดง หัวตีเช่นเดียวกันนะคะ ไม่เปียกไม่เลอะไม่มันนะคะ ใส่ cream of tartar นะคะลงไป แล้วก็ตีค่ะ ด้วย speed สูงเลยนะคะ ใช้โถผสมใบใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผสมทุกอย่างลงไปในนี้นะคะ พอเริ่มเป็นฟองนุ่มๆแล้วนะคะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไป โอเค ใส่น้ำตาลจนหมดแล้วนะคะ ตีตั้งยอดอ่อน ตั้งยอดปานกลางได้เลย โอเค นี่นะคะ เอายอดกลางแบบนี้ นะคะ เห็นไหม ตัวเมอแรงของเราจะต้องเงาเนียนเฟิร์มแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะผสมทุกอย่างลงไป จะมาแบบอ่อนๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าอ่อนๆปุ๊บเนี่ย เวลาเราผสมไปเรื่อยๆปุ๊บ เมอแรงของเราก็ฝ่อนะคะ เสร็จแล้ว เราจะใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ตีไข่แดงให้แตกๆก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไป ไม่คุ้นละสิ <laughs> แล้วก็โฟนะคะ โฟเลย ก็คือปาดข้างๆพับ ปาดตรงกลางพับนั่นเอง เห็นไหม ถ้าเราตีเมอแรงแบบดีๆอ่ะ มันจะ ไม่เหลวนะคะ เสร็จแล้วร่อนแป้ง ใส่ลงไป แป้งเค้กนะคะ ร่อนแป้งเค้กใส่ลงไป ถามว่าวิธีนี้ง่ายไหม ก็ง่าย นะ ง่ายก็ง่ายเลย ยากก็ยากไปเลย <laughs> สำหรับมือใหม่นะคะ ไม่แนะนำนะ แนะนำว่าตีแยกเหมือนเดิมดีกว่า ขอแบบคนที่จะทำอันเนี้ย ขอแบบโปรนิดนึงสำหรับการโฟลก่อนนะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ฝึกได้แหละ ไม่ยาก ไม่ยาก พอโฟ จนแป้ง เริ่มจะเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่นมลงไป แต่นมเราจะไม่จ้าลงไปนะคะ เราจะตักส่วนผสมเมอแรงขึ้นมานิดนึง ผสมลงไปที่นมนะคะ นมข้นจืดนะ ลืมบอก นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืด ผสมนิดหน่อย เหมือนให้ส่วนผสมเขาไม่เหลวจนเกินไปอะค่ะ เขาจะได้เข้ากันง่าย แล้วก็เทใส่ลงไป อ๋อลืมค่ะลืม หยดกลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็โฟลค่ะ ง่ายไหม <laughs> ไหนใครชอบวิธีไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าใครชอบวิธีไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ส่วนมากเราจะเจอวิธีนี้ในแบบ ของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่นุ่นเรียนเลยอ่ะส่วนมากอ่ะจะใช้วิธีนี้ถ้าเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะ ส่วนมากเลยแหละ เป็นวิธีนี้ นะคะไม่เจอวิธีแบบที่เราทำกันเลยนะคะของฝรั่งเศสโอเคเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะส่วนผสมก็จะยังข้นดี ฟูไม่เหลวนะคะโอเคไปเอาไปใส่พิมพ์กันค่ะ ใส่พิมพ์เข้าอบกันนะคะวันนี้ใช้พิมพ์ไซส์ 11x11 นะคะ รองด้วยกระดาษไข นะคะ ใครจะใช้ 10x10 9x9 ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ ต้องใช้ 11x11 นะคะแล้วเราก็เกลี่ย เขาเข้ามุมนะคะ อย่าถูไปถูมานะสูตรนี้ไม่มีผงฟูนะคะ ตัวฟูคือ เมอแรงล้วนๆเลยนะคะ ตัวฟูคือเมอแรงนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเกลี่ยไปเกลี่ยมาให้ฟองอากาศเขาหายนะคะ เกลี่ยลากมาทีเดียวได้แต่อย่าเกลี่ยไปซ้ายทีขวาทีอย่างนี้ไม่เอานะคะ ลากก็คือลากมาเลยทีเดียว ถ้าใครเกลี่ยจะได้ยินเสียงแฟ่เนี่ยเสียงฟองอากาศนะคะ เสียงฟองอากาศที่ออกไปในทุกๆครั้งที่เราลาก เกลี่ยให้เข้ามุมนะคะ ให้สูงเสมอพอๆกัน อย่าให้ตรงนึงสูงไปตรงนึงต่ำไปเตี้ยไปต่ำไปเตี้ยไป เกลี่ยหน้าให้เรียบนิดนึงนะคะ ตรงไหนเตี้ยไปต้องเติมนะเดี๋ยว เนื้อเค้กออกมาไม่เท่ากัน โอเคเรียบร้อยปะเข้าอบกันค่ะ เข้าอบกันนะคะวันนี้อบ170องศาไฟบนล่างนะคะประมาณ 15-18 นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกเลยอันนี้แล้วแต่เตาของแต่ละคนด้วยนะคะ อบเสร็จแล้วนะคะฟูนุ่มน่ากินมากนะคะเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเอาไปพักบนตะแกรงนะคะเอากระดาษไขออกนะคะพักให้เย็นสนิทแล้วเดี๋ยวเราไปตีครีมกันค่ะ ตอนนี้ตัวเค้กเราเย็นสนิทแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตีวิปปิ้งครีมกัน อันนี้วิปปิ้งครีมนะคะไม่ได้ผสมอะไรเลยเดี๋ยวจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยนะคะใครจะใช้ dairy ก็ได้ non dairy ก็ได้วันนี้ใช้ non dairy นะคะ ตีเลยจนตั้งยอดแข็งเลยจ้า โอเคเอาแข็งๆ firm ๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ อย่าเอาอ่อนนะถ้าอ่อนไปเดี๋ยวม้วนแล้วเดี๋ยวมันปริ้นออกมา โอเคปะเอาไปโรลกันค่ะ มาค่ะม้วนโรลกันนะคะวิปปิ้งครีมที่ตีไว้นะคะ โปะลงไปเลย โปะลงไปนะคะ ไม่ต้องหนามากแล้วก็เว้นขอบๆไว้หน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่ปริ้น ทาไปเลย ตรงปลายนะคะเอาครีมออกนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยว พอเราม้วนแล้วเดี๋ยวมันจะบรรจบกันเดี๋ยวมันจะปิ้นออกมาเยอะนะคะ โอเค ส้ม นุ่นใช้ส้มแมนดารินนะคะเพราะว่ามันไม่มีเม็ดก็แกะเปลือกออกแกะใยออกให้ได้มากที่สุดนะคะใครจะใช้ส้มอย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะวางไปเลยตรงกลาง ฮึบ วางไปเลยนะคะ เสร็จแล้วม้วนค่ะ ใจสู้หรือเปล่าไปทีเดียวไปเลย ตรงนี้เกินขอตัดออก จริงๆมันควรตัดตั้งแต่แรกนะคะทุกคน โอเคตัดออก ม้วนไป ฟึบ รัดไปนะคะรัดไป รัดไปนะคะดึงดึง ดึง ดึงแล้วก็เอาไม้บรรทัด รัดนะคะดึงแผ่นล่าง ให้แน่นที่สุด ดึงแผ่นล่าง เห็นไหมเอ่ย รัดไปนะคะดึงแผ่นล่าง โอเค พอแน่นแล้วนะคะห่อเขาค่ะ นำไปแช่เย็นนะคะ ประมาณ 2-4 ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัวนะจ๊ะแล้วค่อยตัดค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย น่ารักไหมน่ารักมากเลยแล้วเราก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ เค้กโรลส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่ารักมากนะคะแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะใครที่ชอบส้ม ชอบเค้กโรลนะคะก็ลองทำกันดูนะคะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย